สวัสดีค่ะ วันนี้พาเที่ยวห้างหน่อยเนาะว่าปกติแล้วนะคะแพทจะอยู่บ้านนะคะแล้วก็อยู่แถวในเมืองจะไม่ค่อยออกมาแถวนี้ก็เลยจัดรายการแถว105 FM ก็เลยมาแวะบิ๊กซีได้มาเจอนะคะแม่ค้าที่มาขายของโดยที่ทางบิ๊กซีไม่เอาค่าเช่าเราก็เลยมาร่วมกันโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้เนาะเราเห็นตัวนี้นะคะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมี นะคะ ของมาขายโดยไม่คิดค่าที่เนาะก็จะเป็นส้มตำใช่ไหมคะ บิ๊กซีไม่คิดค่าที่เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะบิ๊กให้เกษตรกร
ตลอดเกือบ 2ปี อ๋อให้สำหรับใครที่มาตั้งบูธนี้ได้คะ
ให้สำหรับเกษตรกรโอท็อปนี่ค่ะ
เกษตรกร อ๋อขายนานหรือยังพอดีหนูไม่ค่อยได้เดินห้างแถวนี้เลยเดินแต่แถวใกล้บ้าน
ก็ขายนานแล้วค่ะแต่
อ๋
ช่วงนี้ให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์
อเมื่อก่อนอาจจะเป็นเกือบช่วงทุกวันแต่นี่คือเป็นเสาร์อาทิตย์เวลากี่โมงคะห้างเปิดเนาะ
ทุกวัน ค่ะเวลาห้างเปิด
ห้างหมดกิบห้างเปิดจนถึงทุ่มนึงเขาเปิดไฟให้เหรอคะ
ไม่ค่ะไม่มี
อ๋อถึงแค่ตอนเย็นเนาะนี่ค่ะบิ๊กซีให้
ค่ะถึงแค่ 5 โมงค่ะ
ไม่เสียค่าเช่านะ
ค่ะ
มาดูกันได้
ค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็มีกระเป๋าอันนี้เนี่ยอะไรเนี่ยเซลล์ละ100เดียวเหรอ
อันนี้ลดราคา
หมดเลยเหรอแล้วใช้อะไรนะคนละครึ่งได้อีก
กระจูด
อันนี้กระจูดนี่รู้จักอยู่กระจูดนะคะ กระจูด แล้วก็ใช้โครงการคนละครึ่งได้อีกป๊าดจ้ะ นี่คือเหลือ100เดียวทั้งหมดเลย
ไม่ค่ะ
ใบนี้ใบ100แต่อันนี้แล้วแต่ใช่ไหม
มีใบเล็กใบใหญ่ค่ะ
อ๋ออย่างอันนี้เท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้ก็เดี๋ยว
อ๋อไหนคนขายอยู่ไหนอ่ะอ๋อคนขายไปกินข้าว <laughs> อ๋อโอเคโอเค นี่นะคะ ก็ใช้โครงการคนละครึ่งได้ด้วยนะคะ คนขายว่างหรือยัง
ว่างแล้ว
ว่างยังคะอันนี้เป็นมะม่วงหนึบเอ้ยมะม่วงหนึบนี่มันคืออะไรอ่ะ
ทำจากมะม่วง
มันทำไมมันคือหนึบคะมัน
มันหนึบๆคล้ายๆ
หนึบบอกขายถุงเท่าไหร่คะ
ลูกอม50 บาท
อ๋ออย่างใช้คนละครึ่งก็จ่าย25 บาทเอง อันนี้ก็ เล็บมือนางนะคะอันนี้เท่าไหร่คะ
40 บาท
40 บาทนะจ๊ะ20ใครใช้โครงการคนละครึ่งนะคะเนี่ย แล้วนี่ใบเท่าไหร่คะ
300
300เกือบ150เห็นไหมอุ้ยเนาะสนุกใครมีโครงการคนละครึ่งเนี่ย อันนี้เท่าไหร่คะ
250
250ฮาร์ปเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นคือใครได้ใช้โครงการคนละครึ่งคนละครึ่งไม่ใช่คนละทึ่ง <laughs> นี่นะคะเนี่ย คือเนี่ยค่ะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะบิ๊กซีให้สำหรับท่านที่เป็นเกษตรกรนี่ก็จะมีใบเตยน้ำ นะคะ10 บาท10 บาทนะมั้งนะใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะ คนขายไปไหนนี่ ซื้อส่วนใหญ่เนาะขอบคุณนะคะเดี๋ยวพาเดินไปตรงนี้นะคะก็มีอีกหลาย วันนี้พาช็อปห้างหน่อยนะคะ <laughs> ปกติแล้วก็จะวุ่นวายมากเลยไม่ค่อยได้เดินแถวนี้หรอกค่ะจะเดินในโซนแถวในเมืองคือแถวสุรินทร์พลาซ่า แล้วก็ซื้อของผ่านออนไลน์ <laughs> ชอบช็อปของผ่านออนไลน์ วันนี้ก็เลยมาธุระแถวแถวสถานี105ก็เลยแวะมานะคะก็จะมาดูร้านค้านี่ก็คือบิ๊กซีไม่คิดค่าเช่านะ ก็ร้อยเดียวร้อยเดียวเนาะถูกไหมคะ นี่ค่ะเข็มขัดที่เวลาเราไว้ไป ใส่ผ้าไหมนะคะเขาไม่คิดค่าเช่านะคะเพราะฉะนั้นไม่มีการบวกแน่นอนเนาะ นี่นะคะเราช่วยโปรโมทให้นะคะไปติดตามในเพจนะไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้เพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาค่ะ นี่นะคะนี่ จากไหนคะอันนี้นี่ค่ะเวลาที่เขานุ่งผ้าไหมเนี่ยเขาใส่อะไรนะตัวนี้เขาเรียกอะไร หัวรัดสิ้นเนาะ นี่ค่ะมีขายนะคะ นี่เลยนะคะ เนี่ย สำหรับกำไลแขนเนาะเนี่ยคนที่ชอบอ c เซสซอรี่สำหรับการแต่งชุดผ้าไหมค่ะ นี่ค่ะไม่แพงค่ะเพราะว่าเราไปซื้อเครื่องเงินไม่ไหวค่ะ <laughs> ไม่ไหวนะคะเงินไม่ไหวนะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะดึงค่ะเนี่ยที่เป็นจับสักสองอันสองอันสิดึงขึ้นนิดนึงเห็นว่า100 บาทเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะเห็นไหมคะเนี่ย นี่เนาะห้อยสวยๆนะคะห้อยอีกแล้วอันนี้ใส่เข็มขัดของรุ่นแม่เนี่ย
งานที่ของ
<laughs> อันนี้นี่เข็มขัดรุ่นแม่
โบราณเลยรุ่นแม่
รุ่นแม่นะคะรุ่นแม่ นี่ค่ะเนาะแล้วก็ไอ้ห้อยนี่ค่ะสวยๆเนี่ย ซ้ายสุดอ่ะ นี่นะคะนี่นะคะ ไม่แพงนะคะ100 บาทเนาะ
ค่ะ
ทำเองยังไม่ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะขายดีนะคะเนี่ยแล้วก็กำไลสำหรับท่านที่ชอบกำไลนะคะ แล้วก็อันนี้คนขายอยู่ไหนคะ คืออะไรคะเนี่ย คนขายไปไหนอ่ะ
ขาย ไปติดต่อไปห้องน้ำค่ะ
อ๋อมันคืออะไรคะอุปกรณ์
เป็นงานไม้ค่ะ
นั่นเนี่ยอยากรู้ว่าเนี่ยคืออะไรตอบแทนได้ไหมอะคะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะอยู่เขาข้างๆเขาบอกว่าอะไร
อันนี้ที่บีบมะนาว
อ๋อเหรอ เป็นไม้
ใช่แต่ว่าเรา
ที่บีบมะนาวแบบเป็นไม้อ่ะอ๋อ ดีจังเลยอ่ะ
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติจริงๆอ๋องานเป็นของไม้เนาะ
ใช่
นี่ค่ะบีบมะนาวนะคะเคยเห็นที่บ้านใช้อยู่แต่ว่าเป็นไงสแตนเลสเลยนึกถึงพอเปิดมาก็เลย
จ้า
get อ๋อช้อนไม้นะคะนี่ที่เกาหลัง นะคะเนี่ยเรามาให้กำลังใจนะคะ นี่ค่ะไม่มีค่าเช่านะคะงั้นก็ขายราคาปกติได้อันนี้ก็จะเป็นสำหรับท่านที่ อะไรนะคะเป็นยาโบราณใช่ไหมคะ เป็นขี้ผึ้งสมุนไพรนะคะขายยังไงคะคุณลุง
ขวดละ50 บาทครับ
ขวด 50 บาทขี้ผึ้งสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยใช่ไหมเคสขัดยอกฟกช้ำดำเขียว ดำขาวได้ไหม
ได้ นี่ครับได้หมดครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่เบาหวานกินแล้วหายเลย
หายเลยอะไรจะหายเร็วแท้
เอา
เนี่ยนะคะ
คือคนไทยไม่เชื่อยาไทย
คนไทยชอบไปเชื่อยาฝรั่ง ม
ฝรั่งไม่มีต้นหญ้าสักต้น
นยาอะไรคะต้มน้ำใน แก้เบาหวานรักษาความดันโลหิตปวดศีรษะเรื้อรัง
ครับ
ทำยังไงบ้างลุงคะ
ก็ไอ้นี่ในนี้มีขี้เหล็ก
อ๋อมันมีขี้เหล็ก
ปวดสาเหตุที่ปวดไม่รู้สาเหตุปวดกินเข้าไปมันก็หาย
ข้างในนี่เป็นผสมอะไรบ้างคะ ข้างในเนี่ยค่ะ
เป็นผั
เป็นผัก
กขี้เหล็ก
อ๋อผักขี้เหล็ก ขายยังไงคะลุง
ผักเสี้ยนผีนี่ไง150 บาท
อ๋อ 150ต้มได้กี่ครั้งคะลุง
ต้มจนจืดประมาณ5 วัน
อ๋อต้มจนจืด
ต้มแล้วก็ พอกินไปน้ำ ลดลงไปก็เติมเติมเติมจนยามันจืดอะจนไม่มีรสยา มันขมนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
กินแล้วหายเลยรับรองนี่ตัวนี้สะเก็ดเงิน
อ๋อ อันนี้คือสะเก็ดเงิน
คันทุกชนิดนี่ เนี่ยยาดีมากโรคผิวหนังเนี่ย
อ๋อ ขายยังไงคะลุง
50 บาท
อ๋อโอเค
คือเราผลิตเองน้ำมัน
คุณลุงนี่คือนายอาลีเหรอคะ
ครับ
คุณลุงคือนายอารีจิตปราณีเภสัชแพทย์โบราณใบอนุญาต
ครับ ครับ แผ นโบราณ
อ๋อ มันหายไปอ๋อมันไม่ต่อเนื่องกัน <laughs> อ่านผิด เภสัชแพทย์แผนโบราณอ๋อ
เภสัชไม่ใช่แพทย์
อ๋อผู้เภสัชแผนโบราณ
ครับเภสัชแผนโบราณ
อ๋อคุณลุงอาลีนี่คนนี้เลย โอเคโอเค
เดี๋ยวดูนี่ใบอนุญาตที่บพนี่
อืม อืม
โบราณเภสัช
อ๋อ
ถ้าพบเภสัชบัณฑิต
อ๋อ
บางคนไม่รู้เอ้าลุง จบอะไรมาเนี่ยบพโบราณเภสัช
อ๋อแสดงว่าต้องได้รับใบอนุญาตบพก็คือโบราณ
เภสัชคนที่เท่านี้ของประเทศไทย
ครับ อ๋อ
เนี่ย
19,704
ครับ
คุณลุงนายอารีโอ้โห
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นแผนไทยแล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นิดนึง
ค่ะ สมุนไพรผักเสี้ยนผี
ไอ้นี่
อันนี้ขับอะไรคะน้ำเหลืองในร่างกาย
ขับน้ำเหลืองถ้าเป็น
ปวดท้องลงท้องเจริญไฟธาตุ นี่คุณลุงเป็นคนคิดเป็นตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อหรือว่าท่านคิดเองคะจากที่มาเป็นถึงคุณลุง
คือไม่ได้คิดเองเมื่อก่อนนี้ผมรับราชการชลประทาน
อ๋อท่านรับราชการชลประทาน
อันนี้ก่อนเกษียณ
ก่อนเกษียณ
เราจะทำอะไรให้ชีวิตเรามีคุณค่า
อ๋อ
ก็เลยไปเรียนที่มหาลัยขอนแก่นนี่ที่ผมจะให้ดูว่าจบมหาลัยขอนแก่นเขาเปิดครับ
อ๋อ
ตอนนี้รุ่น24แล้ว
อ๋อ
ของผมรุ่น3จะให้ดูเดี๋ยวดูนิดเดียวดูนิดเดียว
โอเคนะคะคุณอารีตัวจริงเสียงจริงนะคะเนื่องจากว่าเป็นอดีตข้าราชการที่เห็นคุณค่าว่าเราเกษียณแล้วเราก็ยังหาประโยชน์ได้จากตัวเองก็ไปเรียนโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ไปเรียนตอนอายุ60นี่แสดงว่ามีความ
ไม่ใช่
ไหนคะ
เรียนก่อนเกษียณเ
อ๋อเรียนก่อนที่จะเกษียณวางแผนไว้แล้วอ๋อ
ขาเปิดเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
โอ้สุดยอดเลย เนี่ยคนใฝ่รู้จริงเภสัชกรแผนเภสัชกรรมแผนไทยศูนย์ศึกษาและพัฒนาการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยขอนแก่นโอ้โหสุดยอดเลย
นี่ คณะแพทย์ด้วยนี่
อื
นี่คณะแพทย์
มอืม
นี่จะให้ดูคือ
อ๋อสุดยอดเลยนะคะ
สมุดเล่มนี้มีครบ
อ๋อ
นี่คือ
คุณลุงเอานี่ไปใส่กรอบก็ได้มีไหมคะ
นี่ บอย มีไอ้นี่
อ๋อแต่อันนี้ใส่มาให้ตอนนี้เนาะ
ไม่ของเขามันสีเหลืองสีส้ม
อ๋อเรียนตอนก่อนเกษียณ57ก็คือวางแผนในชีวิตไว้เลย
เกษียณ 50
ไม่หมายว่าตอนที่เกษียณอายุ57 5 60แต่ว่ามาเรียนตอน57ไง
ไม่ใช่
หรือยังไง
ไอ้นี่มันสอบ3 ปีถึงจะได้นี่สอบยากมาก
อ๋ออ๋อต้องสอบด้วยเหรอคะ
โอ้ ไปสอบธรรมศาสตร์
อ๋อเหรอคะ
ที่ธรรมศาสตร์รังสิตอะคน 7-8 พันคน
อ๋อ อ๋อ
สอบได้ก็600 คน
อ๋อ
นี่ใบนี้คือจบมหาลัยขอนแก่นเนี่ย
หนูก็ได้ความรู้ใหม่นะเนี่ย
สำเร็จหลักสูตรเภสัชกรรมแผนไทยรุ่น3
อ๋อ
เนี่ยปี
โอเค
2545
ค่ะอืม
แต่กฎหมายไทยมันแก้ยาก
ค่ะ
ไปสอบปั๊บเนี่ย ได้ใบที่5 ตุลาคม 2547
ค่ะ
แต่กฎหมาย 2479
อ๋อ
แต่ตอนนี้เป็นแผนไทยแล้ว
ค่ะค่ะค่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
ตอนนี้กฎหมายไม่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดนึง
เดี๋ยวหนูจะรีบไปแล้วค่ะ <laughs> อะไรคะใช่ดูอะไรเอ่ย
ไม่ คือจะอธิบายให้ฟังนี่
ใบอนุญาตขายยาแผนโบราณ
เปิดร้านขายยาแผนโบราณ
ต้องขออนุญาตด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเค
เปิดร้านขายยาไง
โอเค
พอเปิด
ปกติลุงอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไร
ผมอยู่ขอนแก่น
อ๋อนี่มาจากขอนแก่นเลยเหรอคะ
มาติดอยู่นี่มาติดโควิดก็เลยยังไม่กลับ
อ๋อยังไม่กลับ
ครับ
ไม่ใช่คนสุรินทร์
คนแม่กลองคนอัมพวา
อ๋ออัมพวาโอเค
พอสอบ
งั้นลุงขอเบอร์โทรได้ไหมเผื่อดูในคลิปนี้แล้วก็สนใจอยากจะมาซื้อยาแผนโบราณของคุณลุง
โอ้สมุดนี่ไม่มีเบอร์โทร
ไม่มาเบอร์โทรเนี่ยลุงจำเบอร์ตัวเองได้ไหมนี่หนูใช้ไมค์อยู่เนี่ยค่ะ
ได้
บอกเบอร์เลยค่ะ
086
ค่ะ
85
ค่ะ จำ
7 7 7 7 4 ตัว
อ่า
8 ตัวสุดท้าย
ค่ะโอเค
7คือธรรมชาติ
ค่ะ
8คือเงิน
อ่า
คือเราต้องรู้เลข
โอเคขอบคุณค่ะคุณลุง
คือถ้าคุณลงท้ายด้วยเลข8นี่ก็คือเงิน
เดี๋ยว ไม่เป็นไรหนูถามเบอร์เฉยๆเนาะพอดีจะให้
ไม่ถามเบอร์แล้วคุณต้องรู้ด้วยว่ามันมีความหมายเบอร์
ไม่ค่ะเบอร์โทรศัพท์เผื่อเขาสนใจจะซื้อยาแผนโบราณนี้นะคะ
7 8 7คือธรรมชาติ8 คือเงิน
ขอบคุณนะคะ ค่ะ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 ขอบคุณนะคะ
มาจากไหนครับเนี่ย
อยู่สุรินทร์นี่แหละค่ะ
ไม่มาจากหน่วยงานไหน
สื่อค่ะสื่อค่ะนี่ก็จะเป็นผลไม้ถุงละ20บาทนะคะ
เอาลุงพงษ์
ครับผมถุงละ20 บาท
ถุงละ 20บาท 20 บาท
มาสัมภาษณ์ผลไม้
20 บาทใช้คนละครึ่งได้ด้วย
ร้านนี้ทันสมัย
20นะคะ 20
จ้า 20 บาทใช้คนละครึ่งได้ด้วยจ้า
อันนี้คือแตงโมอะไรคะพันธุ์อะไร
อันนี้ซอนย่าจ้า
อ๋อสัญญา
3 ลูก 100
โอเคเป็นไงคะขายดีไหมคะ
ครับพอได้อยู่ครับผมดีครับ
พอได้ขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอขายดีนะคะ
ครับ
ติดตามในเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ฮอลแลนด์ค่ะฮอลแลนด์45 60เพราะว่าฮอลแลนด์มันจะอร่อยค่ะ นี่กระชายดำขีดละ30นะคะ กิโลละ40สำหรับมะละกอฮอลแลนด์นะคะนี่มะพร้าวขายเป็นลูกเท่าไหร่คะ 25เหรอคะ อ๋อแล้วนี่คืออะไรคะเนี่ยไอศครีม ไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น ข้าวเหนียวดำข้าวอินทรีย์เกษตรอินทรีย์นะคะ ก็มาอุดหนุนได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้บวกค่าที่บิ๊กซีให้ใช้สถานที่ฟรี นี่ค่ะ10 บาทมะยมอุ้ยเนาะน่ากินเนาะเปรี้ยวปากทันทีเลย <laughs> นี่ค่ะมะนาวโหป้าดนะ นี่ค่ะมะนาวโหมันเป็นมหัศจรรย์นะเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโหนี่เอาไปแช่อิ่มเนาะแล้วมาเป็นน้ำมันด้วยนะ
ค่ะ
น้ำมัน10 บาทน้ำสดๆ 100% หรือว่าใส่อะไรบ้างคะ
10 บาทค่ะไม่ใส่อะไรค่ะ
คั้นไม่ใส่อะไรเลย
ก็มีผสมน้ำตาลหน่อย <laughs> ค่ะ
อ๋อเพราะมันเปรี้ยว โอเคอ่ะนี่นะคะ ขายทุกวันเสาร์และอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้ก็มาขายอีกเหรอคะ
อ้อยปาริชาติ ค่ะ
นี่นะคะก็คือถึงช่วงเย็นเวลาที่คนซาเนาะก่อนมืดเนาะ ผักกะเพราปลูกเองไหม
ค่ะปลูกเองค่ะ
ปลูกเองจริงๆโอเคเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ อ้อยปาริชาติ
ทำไมถึงเป็นอ้อยปาริชาติ
อ้อยนี่อร่อยนะคะมันไม่แข็งมันนิ่ม
ไม่ทำไมมันถึงเป็นอ้อยปาริชาติเป็นพันธุ์ปาริชาติเหรอ
ใช่ค่ะ
ป้าหนูก็เพิ่งมีความรู้อ้อยคืออ้อยแต่ว่ามันมีอ้อยพันธุ์ปาริชาติ
<laughs> ใช่ค่ะ
ป้าดอะค่ะแล้วนี่คือ
อร่อยค่ะ20 บาทค่ะ
ไออะไรนั่นเนี่ย กะเพราพันธุ์อะไร
กะเพราก็กะเพราบ้านเนี่ยค่ะ
คิดว่ามีกะเพราพันธุ์อะไรอีกค่ะ
<laughs>
ขายดีนะคะ อีกร้านอีก2ร้านนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้างนะคะนี่ก็จะเป็นข้าวกล้องมะลิแดงนะคะข้าวรวมข้าวมะลิข้าวกล้องข้าวมะลิแดงของสุรินทร์เหลาใช่ไหมคะ สุรินทร์เรานะคะสุรินทร์เรา เป็นโครงการคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าห้างไปละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดสัญญาณก่อนนะคะ มีเสียงนี้เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายทอดลงช่อง YouTube ไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวไปชมกันข้างในเลยค่ะวันนี้พาเที่ยวบิ๊กซีสาขาสุรินทร์ค่ะ ค่ะตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีสาขาสุรินทร์นะคะเรามีจุดล้างมือนะคะสำหรับการป้องกันโควิด -19 ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย 100% ก่อนเข้าห้างนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้านะคะ entrance more than just low price ที่ and then Big C เปิด 9 โมงค่ะปิด 4 ทุ่มค่ะเป็นประตูอัตโนมัติค่ะเราต้อง ผ่านจุดสแกนนะคะวันนี้พาเที่ยวบิ๊กซีนะคะทุกท่าน นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะอาหารอันนี้โอ้โหน่ากินจังเลย ถามเท่าไหร่คะไอเนี้ย60 บาทนะคะนี่ค่ะขนมโอ้โหใครชอบขนมมาเลยค่ะ ขนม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  ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเอามือนะคะไปสแกนแบบนี้ปื๊ดนะคะอุณหภูมิยืนรอก่อนนะคะให้อ่านก่อนค่ะทีละคน ทีละคนนะคะเช็คอิน หรือว่าท่านมีโปรแกรมไทยชนะก็ใช้แอปไทยชนะนะคะ ก่อนแล้วก็เช็คอินนี้นะคะมั่นใจ บอกว่า you can trust in the our cleanliness นะคะ ไปค่ะนี่ค่ะเราก็จะทำเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ35ค่ะ 35.5 อ่ะเราก็ล้างมือด้วยเจลค่ะเรามาล้างมือด้วยเจล นี่นะคะ อู้หก <laughs> อันนี้ขนมนี้อ๋อที่เขาขายในไนท์เนี่ย ขนมนี้ขายในไนท์นะคะ อร่อยนุ่มๆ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 นี่ค่ะ นี่ค่ะลดสูงสุด 70% ค่ะบิ๊กซีพาเที่ยวบิ๊กซีนะคะ โอ้วันเทศกาลปีใหม่ ไม่ได้มาเดินบิ๊กซีนานแล้วนะคะ ID แดดค่ะ เห็นเราก็หลงรัก รองเท้าผ้าใบอีกแล้วนะคะจะได้เสียตังค์หรือเปล่าเนาะนี่ อันนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์คะ 70%
ลดสูงสุด 70%
แต่ละเบอร์มีสูงสุดต่ำสุดเบอร์อะไรคะ
สูงสุด 46
3เอ้ยไม่ใช่เล็กสุดพูดผิดเล็กสุด
เล็กสุดเบอร์ 40 ครึ่งค่ะ
30 ปานไม่มี37อะไรเลยใช่ไหม36อะไรเลยใช่ไหม นี่ค่ะเป็นคนชอบรองเท้าผ้าใบมากเต็มบ้านเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีแต่ไซส์40นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะต้องหนีเสียงดนตรีนะคะ หนีเสียงดนตรีเพื่อไม่ให้ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวพาเดินค่ะพาเดิน เดี๋ยวพาสำรวจนะคะราคาสินค้าในบิ๊กซี พาเดินบิ๊กซีพาเดินบิ๊กซี ต้องบอกว่าจริงๆมีจุดประสงค์นะคะจะมาซื้อ เครื่องสำอางที่ไม่มีขาย เรามาดูว่าที่นี่จะมีไหมสำหรับบีเบสต้านะคะ <laughs> เราจะมาหาบีเบสต้าค่ะ เสื้อผ้าเด็กค่ะเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าเด็กแบตจะหมดแล้วนะคะ ถ้าตัดไปก็ตัดไปเลยนะคะ เที่ยวไปด้วยกันเลยนะคะ จริงซื้อไม้กันสั่นมาแต่ไม่ถนัดนะคะไม่ได้ใช้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเที่ยวไปด้วยกันเลยนะคะ ปกติไม่ค่อยพาเดินนะคะห้างเนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เดี๋ยวจะซื้อ บีเบสต้ามีเปล่าเนี่ยอ๋อในช็อปนี่ค่ะในช็อปนี้ค่ะจะเป็นแบบว่า Pure Pharmacy นะคะ ก็คือสำหรับเวชสำอางนะคะ นี่ค่ะเราเจอแล้วค่ะ เวชสำอาง บีเบสต้ามีไหมคะ บีเบสต้า เขากำลังงงว่าเราถามอะไรวะเนี่ย <laughs> ยังไง อันนี้ขวดใหญ่เลยอะค่ะเนี่ยใครที่เป็นสิวนะคะใช้ตัวนี้นะคะคุณหมอผิวหนังให้ใช้ตัวนี้นะคะ Liquid Cleanser นะคะ Acne X ก็คือสำหรับคนที่เป็นสิวให้ใช้ตัวนี้นะคะ แพ็คคู่350ค่ะ อันนี้ขวดใหญ่ก็ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวทำหกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาบีเบสต้าอยู่ไหนเนาะ สำหรับ cleansing สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ไหนวะเนี่ย โอ้ใช่ใช่เราจะ ซื้ออภัยภูเบศรด้วยนะคะ นี่มีภาษาเขมรด้วยค่ะ อ่านไม่ออกค่ะลืมหมดแล้วค่ะ เปียซาคแม อยู่ไหนคะบีเบสต้านะเนาะหาไม่เจอ อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมป๊าบข้างในเลยใช่ไหม โอเคโอเค เดี๋ยว ไป มีพนักงานพาเดินไปนะคะนี่มีพนักงานพาเดินไป ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วบีเบสตา นะคะ นี่เลย ใช้ดีนะคะสำหรับสิวค่ะ cleansing สำหรับ คนที่เป็นสิวนะคะตัวนี้จะ อย่างดีค่ะนำเข้าจาก ญี่ปุ่นค่ะมาตามหาตัวนี้แหละค่ะ ปกติจะมีขวดแล้วนะคะ ก็เลยมาซื้อ refill นะคะ ราคาเท่ากับวัตสันเลยค่ะ นี่ค่ะปกติจะเป็นขวดแบบนี้แต่ว่ามีแล้วก็เลยเป็นตัว refill นะคะ ถ้าเป็นขวดก็จะเป็น290เราก็ต้องซื้อให้เป็นนะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ คนไม่ค่อยเดินในนี้เท่าไหร่ คุณจะไปเดินซื้อของสวัสดีปีใหม่มากกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปจ่ายตังค์นะคะแล้วก็กลับบ้านค่ะ กลับบ้านไปตัดต่อคลิปวิดีโออีกเพียบสำหรับลงช่อง YouTube เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลา มาห้างนะคะส่วนใหญ่จะช็อปในห้างในเมืองค่ะร้านมีกับ สุรินทร์พลาซ่าค่ะเพราะอยู่ในเมืองค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านนี้ตัวนี้ใหม่เผื่อจะซื้อแบบอภัยภูเบศรนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะแบตจะหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปในสำหรับช่องนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ๊ายบายแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ